สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลบะนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้บะมานำเสนอคันนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา Honda Jazz นะคะ ตอนนี้ทางร้านมีเข้ามาแล้วนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า V พัทนะคะคันนี้ เขาบอกเลยว่าน้องยังสวยอยู่เลยนะคะ ลงแม็กแล้วเรียบร้อยทั้งสี่ล้อนะคะ ทุกคน อันนี้คือถ่ายแบบกลางแดดให้ดูเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มซ้ายขวาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่งโหลดแบบนี้เลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกแจ๊สนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ นี่คันนี้ค่ะ iVTEC นะคะ ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถมีเข้ามาแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าในราคาที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ภายในนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ นี่น้องสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนน้องสวยมากๆเลย กุญแจอยู่ไหนเนาะกุญแจอยู่นี่นะคะ นี่เป็นกุญแจน้องนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ทุกคนเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ทางร้านทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แจ๊สเข้าใหม่ สี่หกเก้า นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แจ๊สเข้าใหม่สีขาวสวยๆคันนี้เลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย ใครอยาก ชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามบ้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ้าต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ